มาดูความน่ารักของคู่นี้กันจ้า เบส&ตงตง ใครคลั่งรักใครกันแน่ คนคลั่งรัก 2020
เฮ้ยเบาๆยังยังยัง
ไปสิไป
ยังยัง
ได้แล้ว น่ารัก คิ้ว
เลยตอนเนี้ยมึงโดน
ขาวอ่ะ
ไม่ขาวเท่าเท่าๆกันแล้ว
เอ๊ะการหมูพี่ตรงหนึ่งที่เอาเห็นข้างหลังข้างหลังอ่ะไม่เกิดกันจริงไหมไม่เกิดกันจริงอะไรครับบ้านตรงนี้สวยไอ้เหี้ยสวย
ขอแล้วเหรอ
อยากชิมตกน้ำไปเลยอีเบสเช็คงาน
เนี่ยน่ารักมาก
น่ารักมากใช่ไหม
เฮ้ยไอซิมมึงถ่ายดีจังวะ
กูบอกแล้วกูถ่ายสวย เออ
ไม่ดีอ่ะ
เนี่ย ไม่ต้องจ้างพรีเวด เสื้อคู่ไอสัตว์เพิ่งเห็น
ไปลบแล้วหนูหมอ
หืม
แล้วพี่ไปลบแล้วหนูอยู่กับใครอะ
พี่ก็เอาหนูไปด้วยได้ไหมล่ะ พี่เอาหนูไปด้วยได้ไหม
ได้